โอเค เดี๋ยวผมคิดได้ คุณครู สองสาม
เอวไหล่หัว ไหล่เอวหัว หัวเอวไหล่ ไหล่เอวหัว
มาอีกข้างหลัง วิ่งให้ทันกับเพื่อนขยับมาขยับมา ขยับมา หัวสองหัวแถวขยับมานิดนึง เอานั่งลงตามเลขที่นะคะ อ่ะมาเข้าสองมาเข้าสอง
คณะ กกตจังหวัดกาฬสินธุ์ที่มาให้ความอนุเคราะห์
เรานิ่งไม่ได้เราต้องคิดเอาเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีลูกๆทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะนำเครื่องลงคะแนนอิเล็กทรอนิกส์มาให้เราเลือกประธานนะครับทีนี้อยากจะถามว่า เวลาเลือกตั้งเคยเห็นคุณพ่อคุณแม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมลูก ใครตอบได้นะ จะมีรางวัล ทีนี้ถ้าใครไม่เงียบ ก็จะให้มาตอบคำถาม เวลาพ่อแม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอ่ะลูกรู้ไหมว่า ผู้ผู้จะมีสิทธิ์เลือกตั้งนั้นอายุเท่าไหร่ลูกเวลาเลือกตั้งสสเลือกตั้งท้องถิ่น น้องตอบว่าอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งปรบมือให้หน่อย เห็นไหมน้องตอบได้ ด้วยด้วยด้วย เอาส่งสัญญาณส่งสัญญาณ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟังฟังก่อนฟังก่อน คุณครูจะเข้า